ว้าย เบิ่งเบิ่ง แน่ มาค่ะพี่น้อง ได้เวลางัวเข้าคอกแล้วล่ะค่ะ เข้าคอกเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาฟางแห้งให้เพิ่นกินนะคะ แล้วก็วันก็ปล่อยค่ะ รอทงค่ะพี่น้อง รอทงปุ่นค่ะ อันนี้ไกลๆนี่บ่แม่นนะคะ เพิ่นไถหญ้าอันเพิ่นไถอันดาไว้ให้หญ้าตายค่ะตัวนี้ เห็นขาวๆไกลๆค่ะ เป็น นะคะ จะจะมีหญ้านะคะ เรากินเบิดมื้อเลยพี่น้อง ตอนแรกก็กลับเข้าคอกนะคะ คอก นี่พี่น้องเบิ่งซอยนี่ค่ะพี่น้อง นี่ซื้อมานะคะ ประมาณเดือนซื้อมาช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ เพิ่นว่าท้องสามเดือนกว่าๆค่ะ มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง นมคือน้อยๆค่ะ แม่นบ่แม่นท้องหรือบ่ท้องค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งซอยหน่อยค่ะ แต่ก็อ้วนอ้วนค่ะจักมันอ้วนแบบใดอ้วนมันหรืออ้วนท้องเนาะ กำหนด ผสมโตนะคะบ่มีใบบ่แม่นผสมหลอดนะก็เลยบ่รู้ว่า เพิ่นจักเดือน กันแน่นะคะ นี่ค่ะ นมน้อยๆ รอลุ้นกันต่อไปพี่น้อง คิดว่า ถ้าแม่นเพิ่นท้องอีหลีนี่ก็ น่าจะเดือนใดล่ะค่ะมกรา ประมาณช่วงเดือนมกรานี่ค่ะ คงจะคลอดนะคะ จักสิแม่นบ่แม่น ถูกต้มบ่จักพี่น้องเอ้ย เห็น ยืนอยู่กลางๆก็แม่ลูกอ่อนค่ะคลอดแล้ว ประมาณสองเดือน สองเดือน อันนี้ซื้อมาก็จ้อยจ้อยค่ะซื้อมามีลูกติด นะคะมีลูกติดประมาณสี่เดือนหรือห้าเดือนนี่แหละค่ะ เพิ่นว่าท้องนะคะ ท้องสองสามเดือนคือกันเพิ่นว่า สามเดือน จ้อยจ้อยค่ะกำลัง นี่ค่ะ กำลังมีเนื้อมีหนังขึ้นในจักหน่อยค่ะนี่ ซื้อได้ประมาณสี่ซื้อมาได้สี่ประมาณสี่ห้าเดือนนะคะ เพิ่นก็ว่าท้องคือกันค่ะจักแม่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ย บ่เข้าใจเลย มือใหม่หัดเลี้ยงแน่ล่ะค่ะ ก็รอลุ้นต่อไปพี่น้อง มีแต่ตัวลุ้นๆแล้วโหลด อันใดก็บ่ชัดเจนจักตัว อืม อันนี้ก็ผู้บ่าวน้อยค่ะ ดื้อดื้อดื้อ ดุดหน้าดุดหลังนั่นนั่น นั่น ดื้อแฮง หึ กินเฟืองก็เป็นได้นิดหน่อยนี่ นั่นนั่นนั่น ไปเมื่อกันนะลุงเด้อ ไปพี่น้อง กลับบ้าน หาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแลงก่อนค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ